วัตถุประสงค์ก็ ทางเทศบาลได้มาแบ่งเขตเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาแต่ไม่ได้แจ้งให้ชาวบ้านทราบกับผู้นำชุมชนก็ไม่ทราบครับ วันนี้ชาวบ้านก็มีการรวมตัวกัน พร้อมที่จะไปที่กกต.ไปขอร้องคัดค้าน อยากให้อยู่แบบเก่าครับ เขตเดิม เขาไม่อยากแบ่งเขตไปเขต2ครับอยู่เขต1เหมือนเดิม เพราะชุมชนมัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีทั้งกลุ่มยางพาราที่ทำกินอยู่ ทางชุมชนเดียวกันครับ
คือแต่ก่อนเป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
ครับเขตเลือกตั้งที่1เปลี่ยนแบ่งไปอยู่เขตที่2เขตเลือกตั้งครับ แต่ชาวบ้านไม่อยากไป มาแบ่งเขตก็ไม่มีการประชาคมไม่มาครับ
สองนี่พี่น้องเขาไม่อยู่ทางนั้นครับเขามีพี่น้องอยู่ทางเขตหนึ่ง แล้วเพื่อนฝูงเขาเข้าโรงเรียนเขาเข้าทางนี้หมด ทางโน้นไม่มีเลยครับ ซึ่งนี่คือปัญหาของชาวบ้านแล้วเรื่องที่ทำกินซึ่งจะเป็นสวนยางบ้างไร่ข้าวโพดหรืออะไรก็อยู่ทางนี้หมด